เมื่อเช้านี้นะครับผมลุงแมวเอาตัว Nintendo Switch ออกไปด้วยนะ ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ได้หยิบขึ้นมาแล้วก็ดู Cyberpunk อ่ะ ก็คิดว่าเอ้ยจริงๆมันก็เจ๋งดีนี่นะ frame rate มันก็นิ่งเรียบประมาณหนึ่งเนอะ น่าจะ สี่สิบ อ่ะ ไม่ได้เป็น หกสิบ มันให้ประสบการณ์ที่ดีประมาณหนึ่ง ในวิดีโอนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาลองเทียบ หนึ่งต่อหนึ่ง ดูนะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับ มาทดสอบนะครับ เพื่อให้ใครที่กำลังสนใจจะซื้อตัวเครื่องเนี่ย โอ้ยสั่นสะใจมากนะครับ จะได้ลองดูนะว่าเป็น เอ่อ ชอบไหมนะครับ ยังไงนะ เราจะเห็นทันทีว่าพอเปิดมาหน้าจอ แปด นิ้วมันสะใจดีนะ แต่ว่าตัว frame rate เนี่ยอาจจะก็รู้สึกแหละว่ามันไม่ได้ เอ่อ ลื่นมากนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือก่อนหน้านี้ลุงแมวเล่นไปหน่อยนึงเนาะ ที่ตอนขับรถอะ แล้วก็ลุงแมวลองปรับ frame rate ดูอะ ระหว่างตัว performance กับ quality อะ ตัว quality เนี่ยลุงแมวรู้สึกว่ามันเวียนหัวเลยนะ คือรู้สึกว่ามันเล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น performance เนี่ยก็พอไหว แต่ว่าถามว่า frame rate มันดีไหมก็ต้องบอกว่า frame rate มันไม่ มันไม่ได้ดีหรอกนะ มันไม่ได้ฟินสุดๆหรอกนะ คือถ้าเกิดสมมติเอาแบบพกพาแล้วจับแบบที่ลุงมาจับตอนนี้นะ คือจับสองมือแบบนี้แล้วก็สมมตินั่งเล่นที่โต๊ะกินข้าว นั่งเล่นบน เอ่อ ที่นั่งบนโซฟาเล่นอะไรเงี้ย ที่มันมีอะไรวางๆเนอะ ใช้สองมือเนี่ยก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ ก็พอไหวนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าไอการขยับตัวอนาล็อกซ้ายขวาเนี่ย มันก็ไม่ได้ถนัดมากนะ อ่ะ หลักๆนะครับ หลังจากที่ลองใช้มานะ ตัวกราฟิก สี่สิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่ารับได้นะ ไม่ได้โหดมากนะครับผม แต่ก็พอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ ก็รู้สึกว่าเวียนหัวนิดๆนะ อาจจะเพราะลุงแมวไปปรับตัวไจโรพยายามปรับไปปรับมาด้วยนะ แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกจริงๆก็คือการใช้ตัวอนาล็อกสองข้างของ Nintendo Switch สอง ในการบังคับมากกว่าที่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ถนัดมากเนอะ หันหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อ รวมไปถึงเล็งแล้วก็ยิงนะครับ อันนี้ขนาดลุงแมวใช้แบบตัวช่วย ช่วยเล็งแบบสุดๆแล้วนะ ก็ยังรู้สึกว่า อืม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันนี้คือถ้าเป็น เอฟ พี เอส นะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็น่าจะโอเคอยู่นะ เอ่อ ต้องบอกก่อนนะว่าความแฟร์เนี่ยอาจจะไม่แฟร์เท่าไหร่นะ เพราะว่าตัว Portal ที่ลุงแมวมีมันเชื่อมกับตัว เอ่อ พี เอส ห้า Pro เพราะฉะนั้นกราฟิกอะไรมันก็จะดีกว่า ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นก็ตามนะครับ เอ่อ การเล่นบน PlayStation ห้า ปกติเนาะ แล้วก็เชื่อมมาที่ตัว Portal เนี่ย ก็ให้ประสบการณ์ที่แน่นอนว่าในเชิงกราฟิกเนี่ย น่าจะดีกว่าอยู่แล้ว พอเราจับตรงนี้นะ จับถนัดกว่าทันทีนะครับเนี่ย เพราะมันมีตัวคล้ายเป็นตัวจอยกริปแบบนี้นะ แล้วก็เบากว่าด้วย เบากว่านะ คุณภาพของหน้าจอเนี่ย ลุงแมวก็ยังรู้สึกว่าถ้าเราเปรียบเทียบกันนะ ยังรู้สึกว่าตัวคุณภาพของหน้าจอระหว่างตัว PlayStation Portal นะ กับตัว Nintendo Switch อะ Portal แบบคุณภาพดีกว่า การถือจับนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกันกับ เมื่อกี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า อืม การถือจับอะ รู้สึกถนัดกว่านะ น้ำหนักเบากว่าตัว Switch ทันทีเลยนะครับผม แต่ว่าในขณะเดียวกันนี่ก็มีปัญหาคล้ายๆกัน เพราะว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องการควบคุมประมาณหนึ่ง เดี๋ยวลงมาลองไปหาบวกดีกว่า ตัว frame rate ตัวกราฟิกก็ดีขึ้นนะ ดีกว่า แต่ว่าคมชัดมากกว่านะครับผม มันจะไม่แบบแตกๆเนอะ แต่ถามว่ามันสุดๆไหม มันก็อาจจะไม่ เราจัดนี่ดีกว่า ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะ เนี่ยเห็นไหม ต่อให้เป็นแบบ อืม ก็ยังมีบ้างนะ แต่ก็รู้สึกว่าถนัดกว่านะ นี่นี่ ต่อให้เป็น เอ่อ แบบสตรีมมิ่งนะครับ แบบ Remote Play ก็ยังรู้สึกว่าตัว อนาล็อกอะตอบสนองได้ดีกว่านะ แล้วก็กราฟิกเนี่ยก็ตอบสนองได้ดีกว่านะครับ เนี่ยมันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กราฟิกก็สวยกว่าแหละ ถ้าดูกันนะ แต่ก็แน่นอนเราเอา Portal เนี่ยออกไปข้างนอกไม่ได้นะ ก็อาจจะเรียกได้ว่าถนัดกว่าแหละ คือการหันหน้าอะไรเนี่ยมันก็ตอบสนอง แต่มันก็ไม่ได้แบบสุดๆนะ คือมันก็ไม่ได้เหมือนขนาดว่าเราแบบจับจอยนะครับผม เนี่ยแต่ว่าความแม่นยำอะไรก็เพิ่มขึ้นมามากอะ รู้ไหมว่า เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือมันหนักเนอะ ถ้าให้เรทประสบการณ์ของสามเครื่องนี้เลยนะครับ เอาไปทีละเรื่องเนาะ ความเบาอันนี้เบาสุดนะครับ ตัว Portal เบาสุดเนอะ แล้วก็อันนี้เบารองลงมานะครับ ตัว อาร์ โอ จี Ally เนี่ย X นะ X นะย้ำ ก็ เอ่อ หนักที่สุดนะครับ ความจับถือสบายนะ อันนี้มาอันดับหนึ่งนะครับ Portal เนอะ แล้วก็อันนี้อาจจะมาอันดับสองนะ ความจับถือสบายนะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันบังคับง่ายนะครับ แต่ว่าการจับถือสบายเนี่ย อันนี้มาอันดับสองเนาะ แล้วก็อันนี้มาอันดับสาม เพราะว่ามันหนักที่สุดนะ มันต้องแบบยกนะครับ อันที่สามคือการควบคุมต่างๆใดๆนะครับ ที่เหมือนกับสามอันเนี่ย Portal ให้อันดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ เอ่อ น่าจะเป็น อาร์ โอ จี Ally ให้อันดับสองนะ แล้วก็อันนี้อันดับสาม แต่ว่า Portal มีแหลกนะ อ่ะ งั้นอันนี้ให้เท่ากันละกัน อันนี้ก็พอเล่นได้ แต่ว่า The best คือเล่นบนนี้ เพราะมันไม่แหลกนะครับผม แล้วก็ให้ตัว Switch เนี่ยอันดับสามเนอะ ในเชิงกราฟิกนะ ความแบบ Quality นะครับ ก็อันนี้น่าจะอันดับหนึ่งแน่นอนเนาะ เพราะว่าเครื่องมันแรง อาจจะมีแหลกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ในขณะที่อันดับสองเนี่ย อืม ลุงแมวให้อันนี้สองอันเนี่ยเท่ากันน่าสนใจ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนอะ เพราะว่าตัวเนี้ยเราคิดว่าสองอันเนี้ย เราคิดว่าตัวเนี้ยมันจะหกสิบ มันก็ยังไม่ไหวนะ อาร์ โอ จี Ally นะครับ ถ้าปรับเมื่อกี้ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย มั้ง แต่ก็ยังไม่หกสิบนะ ตัวเนี้ยก็ยังไม่หกสิบ ให้ เอ่อ กราฟิก สองอันนี้น่าจะพอๆกัน อันนี้ก็เห็นความแตก อันนี้ก็เห็นความแตกนะครับผม แต่ว่าตัว Switch เนี่ยจะได้เปรียบนะ ในเรื่องของการพกพานะ อันนี้ไม่มีอะไรแฟร์เลยนะ คือ Switch ก็ หนึ่ หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทถูกปะ อันนี้Portal เนาะตัวมันเองเนี่ยอาจจะประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้มันก็จะเป็นตัว Play ห้า Digital นะครับ ก็ให้กราฟิกที่ดีแหละลุงแมวว่านะ อาจจะไม่ได้สุดขีดเท่า Pro แต่ว่าไม่แย่แน่ๆน่าจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าสิ่งที่จะได้ performance ใกล้เคียงกันก็คือตัว Ally สีขาวใช่ไหม แต่ว่าลุงแมวไม่ไม่มีตัวสีขาวแล้วนะครับ ความน่าทึ่งของตัว Switch ก็คือว่าเขาสามารถพกไปไหนแล้วมีไฟล์อยู่ในเครื่องหรือว่าอยู่ในตลับเลยแล้วก็เล่นได้เลยนะ แต่ว่าความถนัดความฟินถ้าเล่น เอฟ พี เอส อ่ะอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเกมแนวอื่น ลุงแมวว่าได้อยู่นะ Third Party มันก็จะแค่ดีลกับเรื่องของกราฟิกหน้าจอที่อาจจะไม่ได้ หกสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นเองนะ แต่ว่าอย่างอื่นนี่ก็พอไหวหมดเลย ถ้าไม่เล่น เอฟ พี เอส นะครับ แต่ถ้าเล่น เอฟ พี เอส อ่ะ อย่างเช่นวางแผนมาจะมาเล่น Call of Duty เนาะ จะเอามาเล่น เอ่อ Cyberpunk หรืออะไรที่จะออกในอนาคตอ่ะ ลุงแมวยังไม่ค่อยเชียร์นะ ลุงแมวยังคิดว่าถ้าจะไปสาย เอฟ พี เอส ตัวเนี้ยน่าจะเป็นทางเลือกหรือว่าตัว Ally สีขาวเนอะ หรือรอปลายปีนะครับ เพื่อรอตัว เอ่อ อะไรล่ะ Xbox Ally X หรือ Xbox Ally สีขาวก็ได้ลองดูมันอาจจะดีขึ้นนะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆก็เล่นเกมได้นะ แพ็ค Play ห้า กับตัว Portal นะ แต่ก็คล้ายๆกันคือ มันก็พอไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดเอามาเล่นอะไรที่มันตอบสนองสุดๆเนี่ย ก็อาจจะมีแหลกบ้าง แหลกบ้างนะครับ อืม เพราะนั้นคำตอบคืออะไร เห็นไหมมันมีความซับซ้อนอยู่ประมาณนึงนะ ขอข้อเลยแล้วกัน เพราะเราทำวิดีโอนี้เพื่อตอบคำถามว่าตัวเนี้ยเล่น Third Party ดีไหม คือถ้าอยากจะเล่นคุ้มแค่ไหนซื้อมาเล่นแนว Cyberpunk ถ้าเกิดซื้อมาเล่นแนว Cyberpunk เอฟ พี เอส นะ ยังเหมือนเดิมไม่ค่อยเชียร์ ยกเว้นว่าในอนาคตจะมีตัวจอยตัวนี้ออกมานะครับ จอยของเขาเองหรือจอยเสริม แล้วก็ให้คุณภาพการบังคับที่ใกล้เคียงกับตัว เอ่อ พี ห้า ซึ่งอาจจะมีนะ ลุงแมวเชื่อว่าเหมือน Holy Speed Pad Pro หรือจอยเสริมในอนาคตเนี่ยอาจจะมีนะ แต่ว่าณจุดนี้นะครับ ถ้าใช้จอยของเขาเองอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันนี้คือเรื่องแรกนะ อ่า แต่ถ้าเป็นเกมแนวอื่นนะ ที่เล่นแบบ Third Party อ่ะ ลุงแมวว่าเล่นได้ มันอาจจะไม่ได้ เอ่อ หกสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าสมมติเหลือ สามสิบ สี่สิบ อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าเล่นได้ ความสะใจในเชิงกราฟิกอาจจะไม่สุดเท่าอันอื่นเนอะ แต่ก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ คือมันมีความน่าทึ่งอยู่นะครับ ของการที่เราสามารถเล่นเกม Third Party บน Switch เนี่ย แค่เปิดนะ แล้วถ้าผู้ชมไม่เอามาเรียงๆเทียบๆกันเนี่ย ก็จะไม่รู้หรอกว่ามันยังไงนะ อืม แต่ว่าที่เรามาพูดมาตลอดเนี่ยคือ ในฐานะที่ว่าถ้า ถ้าท่านจะ ถ้าผมจะซื้อเนาะ แล้วจะซื้อเครื่องเดียวอ่ะ มันมีทางเลือกอะไรเปรียบเทียบกันบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะขออภัยที่มันอาจจะไม่ได้มีแบบ constructive มาก เป็นโครงสร้างเปรียบเทียบชัดเจนมาก มันค่อนข้างยากทีเดียวนะครับ แต่ก็พยายามจะพูดให้เห็นภาพว่า ถ้าอยากจะเล่น third party แนวนี้นะ มันพอเล่นได้ไหมบน Switch นะ แต่ยังย้ำเหมือนเดิม ถ้าจะซื้อ Switch เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนจะเล่นเกมแนว Switch อ่ะ อาจจะไม่ได้แบบคำว่าเกมแนว Switch อาจจะไม่ต้องเป็นต้องเป็น Exclusive อย่างเดียวก็ได้นะ แต่ว่าเกมที่มันไม่ได้แบบเป็น เอฟ พี เอส อ่ะ หรือต้องยิงกันเคลื่อนไหวเยอะๆ อะไรเงี้ย เออ อันนี้อาจจะไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่เนอะ อืมๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้เด้อ ลุงแมวลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีครับผม